สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับแล้วก็ พี่น้อง เอฟ ซี ในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้มาพบกับแนวทางนะครับนิเคอิเช้าบ่าย วี ไอ พี แล้วก็หุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับงวดประจำวันที่สิบนะครับเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมก็ แนวทางหุ้นนิเคอิเสาร์อาทิตย์นั้นปิดนะครับเนาะก็จะลงแค่รอบ วี ไอ พี นะครับท่านใดชื่นชอบในวันนี้ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับขอให้มาปังๆก็แล้วกันแต่เมื่อวานเนาะเมื่อวานนี้ก็มาทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับของเมื่อวานนี้ในรอบ วี ไอ พี นะครับ เช้าผมให้วิ่งเจ็ดรูดสามไปผลที่ออก สี่สี่ศูนย์หกศูนย์ นะครับในรอบแรกนี้หลุดนะครับพี่ๆ วี ไอ พี เนาะ วี ไอ พี นั้นหลุดในรอบแรกนะครับ ส่วนรอบบ่ายผมให้วิ่งแปดรูดสี่นะครับผลที่ออกห้าแปดหนึ่งสี่สองนะครับ ของเราแปดหนึ่งกับสี่สองไม่มีนะครับพี่ๆแต่ว่าสองตัวเด่นมาหมดเลยเนาะใครเอาแปดไปวิ่งไปรูดหรือเอาสี่ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปแปดหนึ่งแล้วก็สี่สอง มาเป็นเพียงแค่ตัวเด่นตัวรูดนะครับ ตัวเจาะไม่มา ส่วนแนวทางในรอบปกตินะครับ ในรอบหุ้นปกติในรอบเช้าผมให้วิ่งเก้ารูดสามนะครับ ผลที่ออกสี่เก้าสองกับ สี่เก้าสองกับสี่สี่นะครับสามไม่มาเนาะแต่ว่าใครเอาเก้าไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่เก้าสองตรงๆเน้นๆนะครับ อืมสามตัวผิดแค่แต้มเดียวนะครับพี่ๆอันนี้สี่เก้าสองเนาะอันนี้เก้าสามสอง ผิดแต้มเดียวนะครับ ส่วนรอบบ่ายนะครับผมให้วิ่งห้ารูดหกนะครับผลที่ออกหกสี่หกกับเก้าแปด นะครับของเรานะครับห้าไม่มาเนาะห้าไม่มาแต่ว่าใครเอาหกไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ หกสี่สี่หกนะครับเน้นๆเลยนะครับพี่ๆแล้วสามตัวก็ผิดผิดแต้มเดียวอีกแล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้หกสี่หกเนาะอันนี้ผมให้ห้าหกสี่นะครับ อืม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางเมื่อวานนี้ใครมีโชคก็ยินดีด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมขอฝากบ้านด้วยนะครับพี่ๆสลับบ้านน้ำเต้าทองเนาะพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่ อาจจะเพิ่งผ่านเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองเนาะเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับผม สำหรับนะครับวันนี้ในรอบนิเคอิเช้า วี ไอ พี นะครับผมให้วิ่งเก้ารูดห้านะครับวิ่งเก้ารูดห้าตัวเน้น เก้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าหกนะครับ อันนี้ในรอบเช้า วี ไอ พี นะครับส่วนรอบบ่าย วี ไอ พี ผมให้วิ่งศูนย์รูดหกนะครับตัวเน้นหกสี่ หกแปด ศูนย์หนึ่งนะครับผมเนาะ ท่านใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอไปเลยนะครับอันนี้ในรอบ วี ไอ พี นะครับ อันในรอบ วี ไอ พี เนาะ นะครับขอให้มาปังๆก็แล้วกันนะครับ ส่วนในรอบหุ้นปกตินะครับผม ในรอบหุ้นปกตินะครับ ในรอบเช้า ผมให้วิ่งนะครับไปที่สามนะครับผม สายรูดผมให้ไปที่เลขหก สามสองนะครับ สามสี่ สามห้า หกสอง หกสี่ หกห้านะครับ สามตัวให้ไปที่สามหกสี่นะครับผมอันนี้ในรอบหุ้นเช้านะครับ หกสี่หกสองนะครับแล้วก็ สามสี่ นะครับ ส่วนในรอบ ในรอบบ่าย นะครับพี่ๆในรอบบ่ายผมให้วิ่ง ผมให้วิ่งไปที่สองนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขเก้านะครับผม สองหนึ่ง สองสาม สองแปดนะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าแปด นะครับ สามตัวผมให้ไปที่สองเก้าหนึ่งนะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสามนะครับแล้วก็ สองหนึ่ง นะครับ แนวทางก็ จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับท่านใดที่ชอบก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับก่อนออกไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับวันนี้ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับผมกราบสวัสดีครับ